สำหรับคลิปนี้เนี่ยเรามาอยู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ บริเวณของพระอุโบสถของวัดกำแพงด้านหลังของผมเนี่ยจะเป็นพระศิวลี จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่อยากให้สายมูที่เข้ามาขอพรหรือขอสิ่งดีๆจังหวัดนนทบุรีเนี่ยโดยเฉพาะที่วัดกำแพงเนี่ยได้เข้ามาณจุดจุดนี้ ผมเชื่อเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับ ที่วัดกำแพงเนี่ยไม่น้อยกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดอื่นๆ ดังนั้นมาสถานที่นี้ก็มีครบจบในในที่เดียวนะครับ ก็มีคนสอบถามเหมือนกันว่าถ้าพูดถึงแร่เหล็กไหลเนี่ยเขาเคยได้ยินคำว่าใจแร่ อยากให้บ้านมนตาพูดถึงเรื่องใจแร่เนี่ย ใจแร่เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยเคยมีคำกล่าวว่าสุดยอดเหล็กไหลคือใจแร่ ถามว่าใจแร่คืออะไร ใจแร่คือแร่ชนิดเป็นแร่เหล็กไหลนะครับ แบบหนึ่ง ซึ่งอยู่ในรังของเหล็กไหลที่มีขนาดใหญ่ และที่สำคัญเนี่ยใจแร่จะมีลักษณะเป็นสีดำนะครับ ที่สำคัญจะไม่มีในเรื่องของหินหรือมีสีอะไรเจือปน สวยงามมาก แล้วมีในเรื่องของพลังความศักดิ์สิทธิ์ ถ้าพูดเลยว่าหลายคนที่มีใจแร่ห้อย ไม่จำเป็นต้องห้อยเหล็กไหลชนิดอื่น มีใจแร่ชิ้นเดียวจบ แต่ณวันนี้ต้องบอกเลยว่าใจแร่เนี่ยหายากมาก เลยมีคนที่จะนำแร่ขาวมคึมหรือแร่ชนิดอื่นเนี่ยมาปรับเพื่อทำในเรื่องของใจแร่ แล้วเอามาบอกว่านี่คือใจแร่ ดังนั้นขอให้สายมูนะครับได้ศึกษารูปที่เราได้นำขึ้นไปว่าใจแร่ของแท้ๆเนี่ยมีลักษณะแบบไหน ถ้าพูดถึงพุทธคุณของใจแร่เนี่ยนะครับ พูดได้คำเดียวเลยว่าดีร้อยแปด ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องถามเลยว่าดียังไง ดีด้านไหน เพราะมีใจแร่เนี่ยถือว่ามีครบ ดังนั้นอยากจะฝากสายมูนะครับว่าคนที่มองหาในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยนะครับ อยากจะฝากว่าใจแร่เนี่ยตอบโจทย์ โดยเฉพาะคนที่แสวงหาเครื่องรางที่แสวงหาความเป็นหนึ่งเนี่ยควรจะมีใจแร่ มีแค่องค์เดียวติดตัวเพียงพอละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยากจะฝากสายมูว่าการบูชา แร่ขาวคืมนะครับ โดยเฉพาะแร่ขาวคืมชนิดต่างๆเนี่ย แม้กระทั่งใจแร่เองก็ตามขอให้เลือกจากสถานที่ที่เชื่อถือได้เท่านั้น เพราะตอนนี้มันมีขบวนการที่นำแร่ปลอมและมาผ่านขบวนการทำสีเนี่ย ตรงนี้ขอให้เราระวังเพราะเราเสียเงินแล้วเราจะไม่ได้สิ่งที่เรียกว่าความคุ้มครองในกลับมา ดังนั้นฝากสายมูด้วย และสิ่งที่สำคัญเนี่ยคนที่รับรับฟังรับชมในช่องเจ้าพระยาชาแนลหรือทางเพจปากของสร้างบ้านบุญตาเนี่ย ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเพิ่มช่องทางในการมองเห็นให้กับสายมู คนอื่นๆได้รับชมคลิปดีที่มีสาระ